สวัสดีครับผมกษิตอีกครั้งนะครับในช่วง สัปดาห์ที่สามของเดือนกรกฎาคมสองห้าหกแปด แล้วก็อยากจะทบทวนความจำว่า สงครามโลกครั้งที่สอง ได้สิ้นสุดมาแล้ว เป็นเวลาแปดสิบปี แต่ต้องตั้งแต่การสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สองมาจนถึงบัดนี้ ข่าวคราวแทบจะทุกวี่ทุกวัน โดยตลอดมามักจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การขัดแย้ง การเผชิญหน้า การทำสงคราม การ ขู่กันว่าจะกระทำการสงคราม แล้วก็มีการทำสงครามแล้วการขู่ว่าถ้าเกิดจำเป็นจริงๆอาจจะต้องกลับไปใช้ ระเบิดปรมาณูหรือว่าอาวุธนิวเคลียร์ นะครับจะเปิดวิทยุ เปิดทีวี หรือจะเปิด โทรศัพท์มือถือ ข่าวคราวประจำวันส่วนใหญ่ ของโลกเราในวันนี้แล้วก็หลายๆปี หลายๆสิบปีที่ผ่านมา ก็มักจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การขัดแย้งกัน นะฮะรวมทั้งการที่จะเพิ่มงบประมาณ ของแต่ละประเทศเพื่อใช้ในการ พัฒนา อาวุธยุทโธปกรณ์ให้มีความทันสมัย นะครับไปจนถึงของการกระชับความร่วมมือกันระหว่างประเทศสองฝ่ายหรือเป็นกลุ่มๆเป็นพันธมิตรกัน นะครับในการที่จะ เพิ่มพูนความร่วมมือ ทางทหารการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ การวางแผนทางการทหาร เพื่อจะป้องกันตนเองและในขณะเดียวกันก็คุกคาม ประเทศที่อาจจะคาดคิดว่าเป็นศัตรู หรืออาจจะเป็นอะไรครับพยันตรายต่อไปในอนาคต ในการที่จะเพิ่มงบประมาณทางทหารเนี่ยก็หมายความว่า จะต้องไปลด หรือว่าจะต้องไป จำกัดจำเขี่ย งบประมาณที่จะมาใช้ในเรื่องการพัฒนาการศึกษา การสาธารณสุขการรักษาพยาบาล ที่อยู่อาศัย สาธารณูปโภค โครงสร้างเครือข่ายทางด้านการคมนาคมการขนส่งต่างๆนานา ไปจนถึงเรื่องของการชลประทาน การไฟฟ้า การผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้ในครัวเรือน แล้วก็ในโรงงานต่างๆนานาเหล่านี้ มันก็มักจะมีคำถามอยู่เสมอๆแล้วมีความจำเป็นหรือ ที่ต้องใช้งบประมาณมากมายเพื่อกิจการทหาร นะครับมันมีความจำเป็นมากน้อยเพียงใด ที่มนุษย์เราจะต้องตั้งตัวเป็นศัตรูกันแล้วก็คิดอ่านกันในการที่จะประหัตประหารกัน นะเราก็ลบราฆ่าฟันกันมาเป็นพันๆปีแล้ว ผ่านสงครามโลก ครั้งที่หนึ่ง เมื่อร้อยกว่าปีมาแล้ว ผ่านสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อแปดสิบปีที่ผ่านมา แล้วแปดสิบปีที่ผ่านมานั้น ก็มีสงครามเล็กๆน้อยๆต่างๆมากมายณวันนี้ ก็มีสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซีย อิสราเอลกับพวกปาเลสไทน์อาหรับ อิสราเอลกับอิหร่าน นะครับอินเดียปากีสถานก็ปะทะกันครั้งคราวจีนกับอินเดียก็ปะทะกันครั้งคราว จีนก็พยายามจะคุกคาม ทะเลจีนตอนใต้เพราะมีข้อพิพาททางด้านดินแดนทางทะเล กับฟิลิปปินส์บรูไนมาเลเซียและเวียดนามเป็นต้น ที่แอฟริกา ก็มีสงครามกลางเมืองมากมาย ที่ตะวันออกกลางก็เช่นกัน แล้วก็ทุกประเทศก็มักจะพูดกันในเรื่องของการเพิ่มพูนงบประมาณทางการทหาร โดยเฉพาะที่ ทวีปยุโรปนะผ่านทางองค์การร่วมมือทางทหารคือองค์การนาโต้ ก็จะพูดกันในเรื่องการเพิ่มงบประมาณทหาร สร้างความทันสมัยให้กับอาวุธยุทโธปกรณ์เสมือนว่า ชีวิตของมนุษย์เรานั้น จะต้องมีอาวุธไว้ให้พร้อมเพื่อจะ ฆ่าฟันกัน แต่ในขณะเดียวกันนี้เราก็ลืมเลืองในเรื่องของการเสริมสร้างสันติภาพ เพราะเราได้มัวสารวนอยู่โดยตลอดมา กับเรื่อง ความมั่นคงและการทหาร มันน่าจะถึงเวลาแล้ว ที่เราชาวโลกทั้งหมด จะได้มาทบทวน เรื่องราวต่างๆว่าแทนที่จะพูด แล้วก็ดำเนินการในเรื่อง กิจการทางทหาร คู่ขนานกันไป เราจะพูดเรื่องสันติภาพได้หรือไม่ แล้วก็โดยการคาดหวังว่าแล้วในที่สุด เราก็จะพูดแต่เรื่องสันติภาพ ไม่ใช่เรื่องของการเผชิญหน้าแล้วก็กิจการทหารเสริมสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่จะเริ่มที่ไหน ก็คงเป็นการยากลำบาก ที่จะไปเปลี่ยนระบบความคิดของนักการเมือง ที่คุ้นเคยกับเรื่อง การเผชิญหน้า แล้วก็กิจการทหาร จะไปพูดกับพรรคการเมืองก็เช่นกัน ก็จะมุ่งในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัย เรื่องทั้งหมดมันก็ต้องกลับมาที่พวกเราชาวบ้านทั้งหลาย จะเป็นชาวบ้านที่เอเชียทวีปเอเชีย ที่แอฟริกาที่อเมริกาเหนืออเมริกาใต้หรือที่ทวีปยุโรป เราก็ต้องมาคิดในการที่จะเริ่มพูดกันในเรื่องของสันติภาพ การเสริมสร้างสันติภาพ แล้วการลดอาวุธทุกประเภท เพื่อลดค่าใช้จ่าย และจะนำค่าใช้จ่ายที่ไม่ต้องไปใช้กับอาวุธนั้นเนี่ยมาเสริมสร้างคุณภาพชีวิต และก็ความมั่นคงแห่งชีวิตนะมันก็คงต้องเริ่มต้นกับพวกเราทุกคนนะครับว่าต่อไปนี้เราจะต้องคิดในเรื่องการเสริมสร้างสันติภาพ มาระดมความคิดกันว่าเราจะเสริมสร้างอย่างไร มีวิธีการอย่างไร แล้วถ้าเกิดเริ่มจากประชาชน เห็นพ้องร่วมกันทั่วโลกมาก เราก็สามารถจะร่วมเป็นพลังอันสำคัญ ในการโน้มน้าวและก็บีบคั้นคันทั้งบรรดาพรรคการเมืองและนักการเมืองให้คล้อยตามแล้วก็ปฏิบัติการตามครับ มันจะต้องมาจากประชาชน ก็ขอเชิญชวนเป็นจุดเริ่มต้นในแวดวงของไทย แล้วจากนี้เราคงไปพูดกับเพื่อนๆอาเซียน เพื่อนๆในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกได้นะครับ มาพูดกันเรื่องสันติภาพครับ อันนี้ขอฝากไว้เป็นการบ้านด้วยครับ ขอบคุณมากครับ